แก้มสวย
ดอกหนาใส่ไปนะรถกระบะนะรวยแบบไม่ต้องโวยวาย
ทำไมอ่ะ
เอ้ายางเส้นละเป็นหมื่น
สปอนเซอร์ยี่ห้อหนึ่ง
อืม
แต่ตอนแข่งจริงเนี่ย ใช้ บี เอฟ
เคยได้ยินเคยได้ยินแปดหมื่นโลแสนโลก็มี
เออ จริง โห วิ่งจนดองหมดเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมโจแจ๊สผมโจแจ๊สครับ
วันนี้กลับมา ผมพูดพูดชนกันตลอดกลับมาแล้วครับโจกับแจ๊ส ซี จี
มาให้ดูยาง BFGoodrich ALL-TERRAIN KO ทู
มันดียังไงเฮีย
มันลุยดียางพวกนี้คือมันได้ทน
แย่งพูดตลอดเลยโอ้โหไม่มีจังหวะเข้าฟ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 ้าเลย
เอาใหม่เริ่มใหม่
ไม่ต้องเริ่มหรอกไอ้ เค โอ ทู เนี่ยทำไมเขาถึงชอบใช้กัน
ลูกค้าชอบด้วยดอกลายที่สวยงาม
เท่
เท่
อยู่ใน all terrain เนี่ยเงียบไหมกลุ่ม all terrain
บางคน บางคนบอกว่าเงียบนะแต่ผมก็ยังไม่ได้เป็นคนที่ใช้เองแล้วก็ไม่ไม่ไม่สามารถบอกได้ว่ามันเงียบหรือเปล่าแต่ว่าจากที่ลูกค้าบอกหรือรุ่นน้องใช้เนี่ยบอกว่ามันเป็น all terrain ที่ลุยได้แล้วมันเสียงไม่ได้ดังมากในการใช้บนถนน
อืม เทียบกับ all terrain ทั่วไป
ทนกว่าบางคนใช้เป็น เจ็ดหมื่น โล แปดหมื่น โลแสนโลก็มี
โห วิ่งจนดองหมดเลยอ่ะ
ดอกยังไม่หมดเลยแสนโลครับ
โอ้โห
อ่า
แต่ที่ผมเจอลูกค้าผมนะ
อืม
เขาชอบเพราะว่ามันเกาะ แล้วเวลา ไปเจอลูกรังไปเจอ แบบ ที่มัน มีดินมีอะไรพวกเนี้ย แล้วขึ้นลงเนินอะไรพวกนี้นะมันไม่ไม่ลื่น
มันเข้าเอเปกดีมากเลย
มันไม่ได้เข้าเอเปกขนาดนั้นหรอกมันมันไว้สำหรับแบบไม่ติดลม
อ๋อ อ่าลุยได้
ลุยได้
แก้มยางแก้แก้มยางมีดอกลายเพื่อให้ช่วยตะกุยด้านข้าง เพิ่มความสวยงามด้วยด้วยดอกลายด้านข้างแก้มยางเนาะ
ไอ้ตรงนี้มันไม่ค่อยโดนดินนะ
มันไม่โดนดินแต่ตอนคุณติดหล่มแล้วคุณเลี้ยวเนี่ยมันช่วยตะกุย
อ๋อผมก็นึกว่าเข้าโค้งแล้วมันล้มลงมา
ไม่ ไม่ได้เข้าใจหลักการของยาง
ไม่เลยไอ้ไอ้ไอ้ออฟโรดนี่ไม่ไม่มีในหัวเลยแต่เราขายเยอะ
เราขายเยอะเราขาย บี เอฟ บี เอฟ ขายขายดี เราไม่ได้เน้น โฟร์ wheel แต่ว่าลูกค้าเนี้ยเกิดจากการเรียกร้องของลูกค้าเองที่เราเราเราเลยขายเยอะเพราะว่า
อืม
ลูกค้าเรียกร้องอ่า
แต่ผมเคยได้ข่าวมานะสมัยก่อนนะมีนักแข่งเขาบอกว่า ยาง บี เอฟ เนี่ยนะเขาไปใช้แข่งกันด้วย
แข่งอะไรคุณ
แข่งพวก
คอร์สคันที่
นั่นน่ะ cross country อ่ะ
ใช่เหรอ
มี
ผมไม่รู้เนี่ยผมไม่ได้อยู่สายพวกเนี่ย
ผมผมได้ข่าวมาอย่างนั้นนะแต่ผมก็ไม่ชัวร์นะแต่แต่เขาบอกว่ามันดีไม่รู้จะจบยังไง
อ่า
แต่ บี เอฟ เนี่ยบางทีนะ คน อย่างที่เคยได้ยินนะไม่รู้จริงหรือปลอมมันเราเล่าต่อให้ฟังเฉยๆว่า บางทีทีมทีมแข่งบางทีมนะ เขาได้สปอนเซอร์ยี่ห้อหนึ่ง
อืม
แต่ตอนแข่งจริงเนี่ย ใช้ บี เอฟ
เคยได้ยินเคยได้ยิน
เออ จริงตรงเนี้ยเราก็เลยคิดรวมๆกันนะเอาข้อมูลมารวมๆกันแล้วกับกับที่ลูกค้าได้ได้ใช้อะ เออมันดีจริง
มันใช้กับรถอะไรเนี่ย
โอ้โหติดรถมาเลย
Ford Raptor
Ford Raptor
อ่า Fortuner
Fortuner ก็ใช้เยอะพวกที่เป็นขับสี่อ่ะ
อ๋อ Vigo โฟร์ Wheel อ่า Prerunner อะไรอย่างงี้เขาใช้ได้นะ Prerunner ก็ใช้นะ
ใช่ใช่ แล้วพวกยกสูงอ่ะ
อ่ะ
ยกสูงก็ใส่เยอะ
รถเบนซ์รถบีเอ็มใส่ได้ไหม
เบนซ์ก็ใส่ได้นะ G Class
อ๋อเนี่ย G Class แบบรถหรูแต่ลุยอ่าหรูแต่ลุย
เออ บี เอ็ม มีไหม
บี เอ็มก็ใส่
บีเอ็มไหม
ยังไม่เคยเห็น บี เอ็มใส่นะ
ไม่เคยเห็นนะ
เคยเห็น ซี แอล วี ใส่คันนึง
เหรอ
โหเห็นแล้วตกใจ
โอ้ผมเห็นนี่พวกจิมนี่
อ๋อจิมมี่ใส่กันนะ
จิมนี่ใส่กันโคตรเท่
อ่า รังลุยๆนะ
แต่สำหรับลูกค้า บี เอ็ม นะครับ เอ็กซ์ หก
ก็อยากลองก็มาหาคุณแจ๊ด
<laughs> มาครับเดี๋ยวจัดให้ ใส่แล้วผมแรงน่าจะแปลกๆ
ผมไม่เคยเห็นกันเดี๋ยวให้เขาทำให้ผมไม่ใช่แนวนี้
แนวแบบว่าฮ่าฮ่า
ใส่ใส่ บี เอฟ นะใส่ไปนะรถกระบะนะรวยแบบไม่ต้องโวยวาย
ทำไมอ่ะ
เอ้ายางเส้นละเป็นหมื่น
โห บี เอฟ แม่งเส้นเป็นหมื่น
เบียเส้นเป็นหมื่นรวยแบบไม่ต้องโวยวาย
เหรอ
ไม่ต้องบอกใครว่ากูใส่ของแพงนี่ดูธรรมดาธรรมดาแต่โคตรแพงสวย
เหรอ สงสัยต้องใส่เอ่อ บี วาย ดี Atto
ฮะ
ได้ไหม
ฮะฮะฮะ รถประหยัดน้ำมันคุณ
เอ้า
ไอ้รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าก็ใส่ได้
เอาลองดูดิอ่ะ
แต่ไม่มีไซส์มั้ง
ใครใครอยากสนใจมาติดต่อคุณแจ๊ด
เออสนใจแบบประหลาดประหลาดมาหาผมอะคือ บี เอฟ KO ทู นะ ล่องยางสวย
ลองรีดนะ
ดอกยางสวย
ลองรีดน้ำเยอะ
แก้มสวย
ดอกหนา
อืมเหมาะกับรถลุยๆอืม
ให้การ ให้การสึกหรอที่ช้า อืมนี่เบอร์สองหกห้าหกสิบสิบแปดใส่รถ
ปกติอ่ะใส่รถเหรอ
ใส่รถอะไร Fortuner
Fortuner เหรอ
Fortuner ใส่ได้หมดเลยเบอร์นี้
ไอ้ Raptor เบอร์อะไร
Raptor เบอร์
สองแปด
สองแปดห้าใหญ่กว่านี้เบอร์นึงใหญ่เบอร์นี่สองเบอร์
เหรอ ใหญ่สุดของมันที่เฮียเคยเจอ
ผมใส่ส่วนใหญ่จะสองแปดห้าห้าห้ายี่สิบนี่ขายขายใส่เยอะอยู่
เหรอโอ้
อ่าสองแปดห้ารถเบนซ์ก็ใส่นะ
เหรอ
เออพวก G Class เขาใส่กัน
อ๋ อ
G Class ใส่ลุย
เค โอ ทูบีเอฟ Goodrich จัดไป
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะครับ ใครสนใจ บี เอฟ นะครับ KO ทู ตัวนี้ติดต่อ CG ศูนย์ สี่ร้อย ได้ครับ
ที่คุณโจหรือคุณแจ๊ส ซี จี หรือพนักงานขาย ตามสาขาของเรานะครับมีที่ เลียบด่วนรามอินทรา
รามอินทรากมสอง
สุขาภิบาลหนึ่ง
เลียบทางด่วน รามอินทราสาขาสอง
เหรอ หมดยัง
หมดแล้วพอเหอะ
หมดแล้ว โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อีกรอบหนึ่งได้ไหม ขออีกรอบหนึ่ง
เอาไงตอนจบอ่ะ
เริ่มใหม่เลยอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยเริ่มใหม่ไม่เอาแล้ว
อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวก่อนเอาใหม่
ไม่ต้อง กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ติดตามเราด้วยนะครับ
ตาม คอมเมนต์คอมเมนต์เยอะๆคุณโจเข้าไปตอบ จบ
ขอบคุณครับ
บาย ของเราสไตล์นี้
พอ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 หยุดหยุดหยุดไม่ถ่ายละ
เออพอแล้ว
แค่นี้โอเคละ
จะไปถ่ายสองสามรอบ ไปดิครับไปดิครับ
โอ้โห